วาย ไห้น้ำเอื่อยแล้วเนี่ย อยากขึ้นไปน้ำเอื่อยแล้วค่ะ
โอ
อืม
้
อยากขึ้นไปหาเอื่อย
ที่คู่มากเนาะมันไปเที่ยวภาคเหนือมาเนาะบ่ค่อยซักเรา
เมื่อกี้เอื่อยไปขายบัตรกระยานเข่าไปหาเอื้อย
เจอ
สวัสดีค่ะอลิสสวัสดีค่ะเดี๋ยวลูก
ดีครับ
ร้องไห้อยากไปหาพี่ ขอบคุณค่ะก่อนลูก
เวลา
ขอบคุณนะคะ
ที่บอร์ด
ไปหาพี่อิงค่ะ แล้วขึ้นไม่ได้ลูกพี่ไปร้องเพลง อืมพี่ต้องทำงานลูก
คีย์บอร์ดในเวลาสองครับ
รออยู่ข้างล่าง คนเก่งของแม่ อืมอืมอืม นี่ไง นี่ไงพี่อิงอยู่นี่ไงเรียกดิล่ะ
เอาบ่หันคือว่าอยู่
เอาเรียก เอาเรียก เอา บอกเร็ว หนูร้องไห้หานี่
เช็คคีย์บอร์ดลงมาได้ไหม
โอ้ย แต่ลิตูนคิดฮอตเรื่อยหลาย คิดถึงพี่อิงเหรอ อยากไปหาพี่อิงเหรอ แต่ว่าพี่อิงทำงาน
มอนิเตอร์
เดี๋ยวไปเล่นข้างหลังเนาะ กับพี่อิงไปเล่นหลังเวทีกับพี่อิงโอเคไหม เอาตรงนี้ถ่ายคลิปทำงานก่อนกับพี่อิงอ่ะ พี่อิงต้องร้องเพลงไงลูก หนูขึ้นไปไม่ได
เนี่ยมือ้
เข้าใจไหม โอ้ย
พอปะ
ยินไหม ชี้น้ำตาก่อน อืม เห็นไหมมา มาโดนลมหน้าแห้งอีกแล้ว กลับบ้านน่ะดีขึ้นแล้ว
คีย์บอร์ดหนึ่งครับ สองครับ
ไม่ร้องพอแล้วพอแล้ว
สอง
อยากไป ขึ้นไม่ได้แม่บอกพี่ทำงาน
สี่
ไหนตังค์อยู่ไหนล่ะ เอาใส่กระเป๋าไว้ เอาใส่กระเป๋าเสื้อหนูไว้น่ะ
ไปหาแม่หน่อยไหมแม่หน่อยอยู่เต็นท์
ช่องเป่าเหลือจานใจ
อ่า
ครับ
แม่หน่อยกับพ่อเอกอยู่เต็นท์
อยากขึ้นไปหาพี่
ไปรออยู่เต็นท์ไหม
ตั้งแต่ขายบัตรแล้ว
เหลือปัจจัย
เออ
คนส่งของกูมั้งไอเนี่ยบ่เห็น
อืม มามาแม่อุ้มโอ้เออ แม่อุ้มแม่อุ้ม เออจะเออ นั่งตรงนี้ โอเคไหม อืม
ไม่ร้องร้องไห้ไม่เก่งเลย
อยากไปหาใหญ่ ยังไงพี่หญิงมาแล้วน่ะ โอ้ เออ
โอ้สีใส่เสื้อสีเสื้อเหมือนกันเลย
เออ
สีเสื้อเหมือนกันเลย สีเสื้อเหมือนกันเลย
ดีดิ ของปัจจัยเสียบแล้วครับ บ่เข้าครับ แบ่งไปเบิ่งแจ็คแล้วแต่
ไม่ อยากขึ้นไปหาพี่
เขาหรือเขาเบา
แล้วก็บอกพี่ทำงาน
เขาเบา
อ่ะ เอื่อยอุ่มเงียบจัดเลย
มึงอยู่กดไม่มึงเยอะ ต้องอยู่คนไม่ โอ้สกปรกวะ เออมาละ นะหลวมหลวมบาดคอยบาดแห้ง หูหลวมหูหลวม
มาหาแม่แล้ว
หูฝุ่นมีฝุ่นโอเค เนี่ย
เมืองเอิ่นมาว่าไป <laughs> มอยอมได้ยังนี่ ฮะ
บอกมีฝุ่น เบียดครับเบียดมากไป
บ่พอเลยอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
เนี่ยบ่เห็น มอนิเตอร์คนพ่อวะ เพียงวะไอ้เนี่ยบ่เห็น เออโอเค โอเคใช่พอใจโอเคครับ
มื้อนี้เราอยู่เอ่อโนนดินแดงนะคะ
โอเคครับสาวรวมครับ
บุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่ว่าการอำเภอนะคะ
หนึ่งสองสามสี่เช็คหนึ่งสองสามสี่พ่อมอสค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสอง สองสามสี่ เช็คหนึ่งสองสาม
มอนิเตอร์ดังดีแรงมื้อนี้
บ่ได้ยินหลาย รถบ่ได้ยินหลายมือสิดอก
แม่นบ่ แม่นบ่อมร
เออ
เด็กตาดำดำก่อนพูดมาสา จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัง มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพังแก้วุฒิหมอสามอย่างนั้นเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนแก้ผ้าแก้มีขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความ ฝัน มาจบอยู่หลัง ห้านเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง นึกดีใจ พร้อมยืนงง พอหัวหน้าวงนับเฮาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถวยลางกา บอกขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้านเหมือนฟ้า บันดาลพาผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง นึกดีใจพร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงนับเฮาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าพอเก่งคือลางถวยลางกา บอกขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตังลุงป้าอาหัวใจเชียร์ลาสา โอ้หอบฝัน มาลัง หัน ฝากซองกินดอง ฝากซองอาจารย์ พ่อมอสหนูขอ มอนิเตอร์หนูหน่อยได้ไหมคะ